สวัสดีครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับประจำวันนี้ซึ่งก็ตรงกับวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้สารส้มได้ ให้หัวข้อเอาไว้ว่าวาเลนไทน์กับมาฆบูชา เริ่มต้นอย่างนี้ครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยบรรยากาศกิจกรรมความรักก็อบอวลทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าเป็นวันวาเลนไทน์แต่ว่าพรุ่งนี้ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ก็จะเป็นวันมาฆบูชาซึ่งก็เป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ วันเพ็ญเดือนมาฆะก็คือ วันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม ซึ่งเป็นวันที่พระภิกษุจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ยมาประชุมกัน โดยไม่ได้มีการนัดหมายแล้วก็มีเหตุอัศจรรย์พร้อมกันสี่ประการนะครับที่เราเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต และในวันนี้นะครับพระพุทธเจ้าทรงกระทำวิสุทธิอุโบสถ ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งก็ถือเป็นแก่นธรรมของพระพุทธศาสนานะครับ ในโอกาสนี้ครับขอน้อมนำเอาคำสอนของพระอาจารย์พุทธทาสภิกขุจากแฟนเพจพุทธทาสนะครับ ท่านพุทธทาส ว่าอย่างนี้ครับ พระอาจารย์พุทธทาสเนี่ยเคยให้แง่คิดคำสอนที่ลึกซึ้งและก็ร่วมสมัยมากเกี่ยวกับวันมาฆบูชาและก็วันวาเลนไทน์ ในความสำคัญมีดังต่อไปนี้นะครับ โอวาทปาติโมกข์ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์นั้น มันมีลักษณะเหมือนกับอะไร สำหรับพวกเราชาวโลกเนี่ยอาตมามีความเห็นว่าถ้าจะเปรียบแล้วก็เปรียบเหมือนกับรัฐธรรมนูญ เป็นวันรัฐธรรมนูญของสัตว์โลกทั้งปวง โอวาทปาติโมกข์จะมีอยู่สามชุด คือชุด สรุปทั่วไป ชุดสำหรับบรรพชิตและชุดสำหรับฆราวาส ชุดทั่วไปก็คือที่เราสวดท่องกันอยู่เป็นประจำว่าการไม่กระทำบาปทั้งปวงใช้ได้ทั้งคฤหัสถ์และก็บรรพชิต การทำกุศลให้ถึงพร้อมก็ใช้ได้ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต การทำจิตให้ขาวผ่อง ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ท่านทั้งหลายอุตส่าห์กำหนดจดจำไว้ดีๆว่าหัวข้อธรรมะสูงสุดๆจนพระพุทธเจ้าท่านทรงนำมาแสดงให้ท่ามกลางมหาสังฆสันนิบาตซึ่งประกอบไปด้วยพระอรหันต์ว่ามันเป็นหลักทั่วไปสำหรับความเป็นพระอรหันต์หรือว่าสำหรับความดับทุกข์ในทุกระดับชั้น นี่เรียกว่าผู้ที่จะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านั้นต้องปฏิบัติตามหลักเหล่านี้ให้ดีที่สุดทุกอย่างมันก็จะเป็นไปในทางที่ดี ชุดสำหรับบรรพชิต มีคำตรัสว่าความอดกลั้นอดทนนั้นเป็นตบะ ผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมะอันยิ่ง ผู้กำจัดสัตว์อื่น อยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ นี่เป็นสี่หัวข้ออย่างนี้พอจะมองเห็นได้ว่ามุ่งหมายสำหรับบรรพชิต ชุดสำหรับฆราวาส อย่าพูดคำร้ายอย่ากระทำร้ายสำรวมในระเบียบวินัยรู้ประมาณในการบริโภค พอใจเสนาสนะอันสงัดที่ส่งเสริมสติปัญญา ภาคเพียรทำจิตให้สูงยิ่งหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ท่านทั้งหลายลองสังเกตดูให้ดีๆข้อที่ว่าไม่กล่าวร้าย แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเรามีหูคิดเราก็จะได้ยินเสียงตะโกนด่ากันก้องไปทั้งโลกเลยก้องไปทั้งอากาศ ในบรรยากาศของโลกนี้จะมีแต่เสียงด่าฝ่ายโน้นก็ด่าฝ่ายนี้ ฝ่ายนี้ก็ด่าฝ่ายโน้นคือด่าทางวิทยุ เขาด่ากันอยู่ตลอดเวลา นี่ไม่ได้กล่าวร้ายอะไรได้เปิดวิทยุฟังมันก็จะพบเสียงของอีกฝ่ายหนึ่งด่าอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ จะระบุตรงๆก็ได้ว่าฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็ด่าฝ่ายเสรีประชาธิปไตย ฝ่ายเสรีประชาธิปไตยก็ด่าฝ่ายคอมมิวนิสต์มันก้องไปทั้งโลกในทุกๆอณูนี้มันตรงกันข้ามเอาเสียเลยกับความประสงค์ของพระพุทธเจ้าว่าอย่ากล่าวร้ายร้ายแต่มันก็มีการกล่าวร้ายก้องอยู่ในบรรยากาศทั่วโลก ข้อที่ว่าไม่ทำร้าย นี่มันก็ทำร้ายกันอยู่ทั่วโลกเดี๋ยวนี้ทำร้ายกันอยู่ทั่วโลกเล็กๆน้อยๆภายในบ้านในเมืองนี้ก็มีทำร้ายกันอยู่ทั่วโลก สถิติอาชญากรรมมันเพิ่มขึ้นเพราะความเจริญของกิเลสเพราะมนุษย์ผลิตแต่ปัจจัยที่ส่งเสริมกิเลสเรื่องสวยเรื่องงามเรื่องหวานเรื่องหอมเรื่องอร็ดอร่อย เรื่องอะไรต่างๆนี่มันเห็นแก่ตัวมากขึ้นแล้วมันก็ทำร้ายกันอย่างยิ่งจนกระทั่ง ในกรุงเทพเองมันไม่มีที่ปลอดภัยจากอันธพาลซะแล้วทีนี้เมื่อทำร้ายกันถึงขนาดที่เรียกว่าเป็นสงคราม เดี๋ยวนี้สงครามก็มีอยู่หลายแห่งหลายจุดในโลก ที่บนดินก็ยิงกันด้วยปืนด้วยอาวุธที่ใต้ดินก็ใช้วิถีทางอุบายที่จะทำร้ายฝ่ายอื่น เรียกว่าสงครามใต้ดินนี่ทำกันอยู่ตลอดเวลาทำกันทุกฝ่ายมุ่งหมายที่จะทำลายฝ่ายตรงกันข้ามให้วินาศไป เรียกว่าสงครามใต้ดินมันก็ทำกันอยู่ตลอดเวลาทั่วไปทั้งโลกเดี๋ยวนี้โลกมันมีการทำร้ายซึ่งกันและกัน ทีนี้ข้อที่ว่ารู้ประมาณในการบริโภค รู้ประมาณในการบริโภคแต่พอดีใช้คำว่ากินอยู่แต่พอดีเดี๋ยวนี้คนเขาอยากจะกินดีอยู่ดีไม่มีประมาณ คนสมัยนี้จะกินดีอยู่ดีไม่มีประมาณเขาไม่อยากจะมีประมาณพอหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็กินหมด ถ้ายังหาไม่ทันก็เป็นหนี้เอาไว้ก่อนเพื่อจะได้กิน เพื่อกินอาหารมื้อละพันบาทมื้อละหมื่นบาทมันไม่อยากจะมีประมาณในการกินในการบริโภคคนสมัยนี้ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าให้มีประมาณรู้ประมาณในการบริโภคแต่มนุษย์มันทำตรงกันข้าม มันไม่อยากจะมีประมาณขอให้ท่านคิดดูมันตรงกันข้ามเอาทีเดียวอย่างนี้ แน่นอนในเสนาสนะอันสงัด ก็เราไม่อยากจะสงัดเราเปิดทั้งวิทยุเปิดทั้งทีวีหรือเปิดอะไรก็ตามให้มันก้องไปทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งเรือนมีเครื่องมือที่จะทำได้ แต่ในสมัยพุทธกาลซะอีกเขาทำไม่ได้หรอก ที่เขาจะเปิดเพลงกันทั้งคืนเขาทำไม่ได้ สมัยนี้มันทำได้แล้วมันก็ไม่ต้องการความสงัดนั่งทำงานแท้ๆก็ยังเปิดวิทยุฟังไปพลาง อาตมา เห็นเด็กคนหนึ่ง เขานั่งเขียนอยู่ที่โต๊ะ แล้ววิทยุก็เปิดอยู่ข้างๆก็ถามว่าทำอะไร เขาบอกว่าทำการบ้าน เด็กทำการบ้านแล้วเปิดวิทยุอยู่ข้างๆมันบ้าสักเท่าไหร่ มันจะทำได้ดีสักเท่าไหร่มันไม่ชอบความสงบความสงัดเพื่อจะส่งเสริมความถูกต้องหรือความมีสติปัญญา การอยู่ในที่สงบสงัดน่ะมันส่งเสริมความมีสติปัญญา พระศาสดาทุกพระองค์ทุกศาสนาทุกพระองค์ตรัสรู้ในป่าทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าศาสดาของศาสนาไหนก็ตรัสรู้ในป่าในที่สงบสงัดทั้งนั้น นี่ขอให้คิดดูว่าที่สงบสงัดนี่มันจำเป็นยังไง ข้อสุดท้าย ว่าความภาคเพียรในการทำจิตใจ ให้ยิ่ง ทำจิตให้สูงนี่ดูจะยิ่งเดินกันคนละทางอีกแล้ว คนสมัยนี้มันต้องการทำจิตให้ทรามคนสมัยนี้มันต้องการทำจิตให้ต่ำไปตามอำนาจของกิเลส มันพอกพูนกิเลส มันสะสมกิเลสจิตนี่มันก็ต่ำตรงกันข้ามกับที่พระพุทธองค์ตรัสว่าจงภาคเพียรทำจิตให้สูง มนุษย์ในโลกสมัยนี้ภาคเพียรทำจิตให้อยู่ใต้อำนาจของกิเลสและปัจจัยแห่งกิเลส นึกคิดค้นหาแต่เรื่องที่จะส่งเสริมกิเลส มันก็เป็นเรื่องจิตทรามบูชาอบายมุขทุกอย่างทุกชนิดล้วนแต่เป็นเรื่องทำให้จิตทราม ถ้าดูให้ดีหกข้อนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับธรรมนูญของสัตว์โลก ธรรมนูญของมนุษยชาติถ้าเปรียบก็เปรียบกันได้กับรัฐธรรมนูญ ประเทศชาติต้องมีรัฐธรรมนูญสำหรับรัฐถือเป็นหลักแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้อง ทีนี้มนุษยชาติทั้งหมด ทั่วจักรวาลนั้นจะมีอะไรเป็นรัฐธรรมนูญเรียกว่ามนุษยธรรมนูญโลกธรรมนูญก็มีหลักหกประการนี้ ไม่กล่าวร้าย ไม่ทำร้าย สำรวมในระเบียบวินัย รู้ประมาณในการบริโภค เสพเสนาสนะที่สงบสงัด ไม่ให้ได้เปรียบแก่กิเลส ภาคเพียรทำจิตให้ยิ่ง ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะพอใจยินดีรับเอาธรรมนูญนี้ของพระพุทธเจ้าซึ่งทรงประทานเอาไว้สำหรับสัตว์โลกทั้งปวงเพื่อมนุษยชาติทั้งปวง เราจะควรถือว่าวันมาฆบูชานี้เป็นวันธรรมนูญของมนุษยชาติ ทว่าทั้งหมดนี้ทั้งจักรวาลนี้ก็เรียกว่าธรรมนูญของจักรวาล บรรดาสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกไหนกี่โลกกี่ร้อยโลกก็ตามธรรมนูญนี้ใช้ได้ น่าประหลาดไหมว่าพระพุทธเจ้า ทรงบัญญัติสั่งสอนอะไรออกมาใช้ได้แก่ทุกโลก ใช้ได้แก่ทุกจักรวาล นี่คือข้อที่น่าอัศจรรย์ของพระธรรม วันมาฆบูชาเป็นวันธรรมนูญของจักรวาลอย่างนี้วันนี้เป็นวันพระอรหันต์ประชุมกันจนเรียกว่าเป็นวันพระอรหันต์ ความหมายที่มันจะชัดเจนก็คือว่าเป็นวันที่มนุษย์ประกาศชัยชนะ มนุษย์ทั้งปวงมีชัยชนะเหนือกิเลสโดยมีพระอรหันต์เหล่านั้นเป็นผู้ประกาศที่เขาเรียกภาษาการเมืองว่าวันประกาศอิสรภาพ พระอรหันต์เขาประกาศอิสรภาพเหนือกิเลสเหนือความทุกข์ในท่ามกลางพระอรหันต์ผู้ประชุมกันขอให้ถือว่ามันเป็นวันชัยชนะของมนุษย์เป็นทางการของสากลจักรวาล ดังนั้นมนุษย์ ควรจะร่าเริงยินดีในวันวันนี้ วันมาฆบูชาวันนี้คือวันที่มนุษย์สามารถชนะความทุกข์และกิเลสในสากลจักรวาล ควรจะถือว่าเป็นวันวาเลนไทน์ที่แท้จริง ไม่ใช่วันวาเลนไทน์บ้าๆบอๆเมื่อวันที่สิบสี่ในวันนั้นน่ะมีข่าวฆ่าฟันกันด้วยความรักในหน้าหนังสือพิมพ์ตั้งหลายเรื่อง วันวาเลนไทน์ของกิเลสวาเลนไทน์ของความรักอย่างกิเลส มันก็ส่งดอกกุหลาบแดงกันแล้วมันก็ฆ่ากันมีเลือดสีแดงเหมือนกันนะ นั่นน่ะวันวาเลนไทน์บ้าๆบอๆโลกนี้มันควรจะประกาศวันมาฆบูชานี่แหละเป็นวันวาเลนไทน์ที่แท้จริง วันนี้เป็นวันที่มนุษย์ชนะข้าศึกของมนุษย์ก็คือกิเลส เราก็ควรจะร่าเริงยินดีประกาศเป็นวันที่ร่าเริงยินดีของมนุษย์ของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง วันนี้เป็นวันพระอรหันต์ซึ่งเป็นผู้ชนะสิ่งทั้งปวง พระพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เหมือนกับเป็นธรรมนูญสำหรับสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจะปฏิบัติอยู่อย่างไม่ต้องมีทุกข์แล้วก็วิวัฒนาการไปตามทางของความหลุดพ้นจนกระทั่งถึงพระนิพพาน นี่แหละครับเรียบเรียงจากมาฆบูชาเทศนาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กันหนึ่งบ่ายโดยพุทธทาสภิกขุนะครับ สารส้มก็เลยสรุปวันนี้ครับบอกว่าสาธุ เชื่อว่าหากท่านใดได้อ่านได้ศึกษาได้พยายามทำความเข้าใจเนี่ยนะครับแม้ว่าจะใช้เวลาเพียงสักห้านาทีหรือสิบนาทีก็ตามเนี่ยก็น่าที่จะเป็นกุศลกรรมแก่ชีวิตตลอดเวลาในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับ